โพดโพอารมณ์ <coughs> สบายดีพี่น้อง ป้องปายเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อสบายดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่กัน เนาะ
สบายดีป้าลูง
หิวแล้วล่ะตะวัน หิวแล้วบ่
ยัง
กินน้ำนี่กินแม่น้ำ
น้ำยัง
บ่มันบ่ฮ้อนป้าบ่ฮ้อน บ่ฮ้อนมันหนาวซ้ำเฮาเดี๋ยวนี้
บ่ บ่ได้หนาวพอดี
แม่สอน
พี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่สอนแม่ใหญ่
มากิน
เม็ง
กันหลาน หลานชื่อมาแต่ดงเห็นอยู่มันอยู่กัน
<laughs> ไปให้สุดเนาะแม่ใหญ่ แม่ใหญ่สอนมันก็ไปนำให้สุดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเล็กย่าง
ป้า
จอยเบาแล้ว แน่มึงบ่ได้ซับ
ทุกคนขับนะค่ะขับ
จะมาจะมาดำเลือด
โตสิมาขับเลือด
สาวจอยเนาะ
สาวจอยกำลังสิครับทานใส่เตา เป็นกระไดกัน
<coughs> เอาจอย เอาใส่ให้
ใส่แห้งแล้ว อ๋อ
ในเล็กคีบเฮาบ่มีบ่ มาแล้วเล็กคีบนี่แหละนี่
ไปเบิ่งจอย
แหละ ร้องทำนี่นะมองไปทั่ว
ว่าที่แชมือ จับผิก <laughs> ไอ เตาหมูกระทะห้างนั่นน่ะเออเจดำเป็นผู้บริการลวกมาห้างนี่เด้อนี่
ได้
เพราะว่าเตานี่มันสิเป็นเตาย่าง
เฮ้ย
เจาะเอาได้เฮ้ยแล้วเนาะ
เปิดแห้ง
จอกยางมันบ่ซื้อมาเนาะ
ซื้อมาจ้า
อืม ฮะ
ได้จังนาที
อันนี้สิย่าง ตีนไก่กับปีกเป็ด หมู
มานั่งหาจอยเนาะ
ไปแต่ละมื้อมันจะโต
เป็นอ้ายอ้ายอ้ายเนาะหลานสาวนี่ อายะ
เล็กขีบนะที่หมองเอาเก็บถ้วยนะเฮ้ยมันมีสองอัน โอ้ย เล็กขีบนะเอามานำบ่ ที่เท้าน่ะ
ย่างสิบ่พอ ฮะ
ตาปะลง แดงกับพิษล้มกับพิษ เออนั่งเล่นจ้า ท่านกับท่าน
นางรถเล่น
เอาไว้นะขนาด
ย่างสิบ่พอ
สบายดีพี่น้อง
อือฮึ
อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่อง
น่ะ
สบายดีพี่น้องอย่าหาเรื่องเด้อ เด้อ เฮ้ยเอ็งว่าต้อยตัวนี้ลงมันแตกแล้วมันมาหาหมอตัวนี้
ไปลงสิบ่
เออ ลงมาลง
ย่างบ่พอ
ต้องหาไพ่ก็เดียวนี่นะ ต้องหาไพ่ เจ็บรุมบุก เออ ไปถ่าจะน้อยจะน้ำล้างอ่ะ
จ่อยบ่เห็น
สบ บ่เป็น เฮาเป็นคนหมักเผาหมอเอ้ย
ยังกันนะ เอามาพี่
ลุยโลดเจนิตไม่ต้องเกรงใจ
กินน้ำบ่เป็นดอกนี่เด้นี่เอายะ
เออกินกับเป็นอยู่แล้วเนาะเราคงเป็น สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง นั่งลูก
จานฮะ
กินบ่ได้คือกัน
อายุเบียร์ อายุบ่เบียร์ พ่อใหญ่พาม งานนี่ต้องมีพ่อใหญ่พาม ใจเย็นๆเด้อเพราะว่ามีหมอต้มอยู่สองหน่วยบ่พอกัน
ยัง
พอน้อง อายน้องไข่ดาว พอน้องมอสนะ ใหญ่ซอน ป้าเฮา ยายเงิงยังบ่มีบ่อนนั่ง
เออ
ยังหาบ่อนนั่ง
สบายดีพี่น้องเฮ็ดได้
ที่
นั่งไปจิเลยมันหนาว
<laughs> หักไปก่อน
เออ
ที่มันจะแคบเนี่ยตรงนี้พี่น้องเอ้ย รองรับมันรองรับคนได้น้อยนะที่อยู่นี่ เอาอีบ่ เอาแน่ล่าง มาไกลล้างจังหน่อย
มันล่มกับแม่จาน หมอนะมาแล้วว่าจะเป็นเพื่อนนะทวง
เอามาอีกนะทั้งนี้
ตาปะดงนะ ยาดีปะดงนะแม่บุ่มมันจะจมบวมมันจะยาดีปะดง มันคันแล้ว
เอาอีบ่ เอาได้ไหม เอาให้มันโลดอัน เอาแม่ลูกเอาให้ มันนั่นมันบ่กินได้หัดเส้นนะ <laughs> เน้นแต่หมูเด้อหมอนี่ เส้นกับผักเนี่ยบ่ปานใดได้
เรือแค่เงากับไปแก่
ตักจนมันกระลุดลงอีสาน
มาเจอกันหอด
แม่พูด
โอ้ยแขกเอ้ยจะว่าฉันว่าสิได้กำลัง ตอนนี้กำลังจะถึงใจเสิร์ช
ตื่นไม่ได้อีก
เฮ้
ตื่นไม่ได้อีก
ว้ายกินนี่แหละก็
หมอตาจัดนี่แหละ
โอ้
ตาตา
บ่ย่างบ่ เด้อบ่ย่าง ฮะ บ่แล้ว
ผมยาว
ว่ายใส่ถุงยางนี่ นาน
กินไก่ยังลายอยู่
ขึ้นไปนั่งครับ
ฮะ โอ้ยยังห่อนแห้ง
นั่งไม่ลงเลยยังครับ
นี่มาครับยืนกิน
มันอยากยืนก็ยืนอยากแล่นกินก็แล่นโลดห้ามเอ้ยอ่ะเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
กินเบิดน้ำมือซะก่อนกินเบิดน้ำมือจะขึ้นนั่ง
อาจารย์มา
ตาตาเอาจานไปให้ลูกเนี่ย
นี่น่ะเจ้าอันนี้ให้
อ๋อกินโลดเจ้าน่ะ เจ้าใหม่เนาะ
เอาบ่ได้กินเอาแล้วเอาอะไร มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานดอกกินซื่อ
เป็นอย่างนี้
ต้องยางที่ถูกขาวนะ ขาวจะต้องยาง
โอ้ย ดูขางเห็นได้เลย
ไว้แล้วยากมาก
ย่างบ่ทันบ่
หมูลาย
ย่างบ่ทันแต่ใส่ถุงน้ำบ่ <laughs> เออ
ก็จะเอิญน้ำเลยจ้ะ
เอา
ช่วงบ่กินติ
ใส่ปิ้งไก่เลยทั้ง
ช่วงเพิ่น
ใส่อันน่ะ เพิ่นมักอันย่างๆดอกอันน่ะ อืม โอเคพี่น้องเอ้ยสิกินเข้าไปเนาะ ขอบคุณขอบคุณเด้อที่มาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะโชคดีปีใหม่เป็นผู้สุขคนเนาะ เก็บภาพไว้สำหรับก่อน
แม่ไปกินน่ะ
สบายดี
อะไรไปลวกมา